สวัสดีครับ มาเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกันคุณ เอฟ ซี แกงหน่อไม้ครับมื้อนี้ ลุงเพชรก็บ่ได้ถ่ายให้เห็นอีกแล้วกินข้าวเนาะเดี๋ยวลุงเพชรสั่งซื้อขากล้องนะครับ ขากล้องมันหัก เดี๋ยวลุงเพชรสั่งซื้อก่อนครับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้เห็นเนาะเวลากินข้าวครับมาเด้อ มากินแกงหน่อไม้ครับอย่างเดียวมื้อนี้ แกงใส่กบน้อยบ้านเฮา เป็นตาแซ่บบ่ครับคุณ เอฟ ซี แกงหน่อไม้ลุงเพชรนี่ ใส่ลูกโดดพร้อมได้ครับวันนี้ มาครับมากินข้าวเช้านำกันแซ่บแซ่บเด้อ กินข้าวเช้ากันแล้วบอกคุณ เอฟ ซี มาเด้อ แกงหน่อไม้เอ็ดอะไรอยู่ผู้เดียวนะเนาะ กินอย่างเดียวก็อิ่มมาได้คุณ เอฟ ซี อาหารอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ลุงเพชรนี่ มาเด้อใครอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้มาซิมฝีมือลุงเพชรเด้อแซ่บแกงหน่อไม้ กับข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวร้อนๆ มาครับมามา ใครยังบ่ได้กินข้าวเช้าก็ได้ ลุงเพชรก็บ่มีหยังถ่ายครับเนี่ยมีแต่เอ็ดกับข้าวแหละกินข้าวครับบ่เห็นหน้าจะเทื่อเนาะ <laughs> เอ็ดอะไรขากล้องยังบ่ได้สั่งครับคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงเพชรสั่งทาง สั่งก่อนออกมา บ่เกินสองสามมื้อแล้วครับคงสิได้เนาะเพราะมันอยู่ใกล้ เดี๋ยวเขาก็มาส่งนะครับ มาเด้อใครยังไม่กินมากินข้าวเช้านำกันแกงหน่อไม้แซ่บๆนะครับใส่กบน้อยโอ้ยคักหลาย มื้อนี้ก็ได้ของมักเลยครับนี่ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาครับ อื้อหือ แซ่บครับ ลุงเพชรก็ทำคลิปสั้นๆเนาะ ให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นว่าลุงเพชรกินกับข้าวกินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้ แกงหน่อไม้ครับอย่างเดียวมื้อนี้ บ่มีหยังหลายดอก ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเพชรด้วยนะครับ ก็